ดับเบิลยู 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 ดอท AIDS ZERO PORTAL ดอท โอ อาร์ จี เป็นเว็บไซต์ที่กระทรวงสาธารณสุข และโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอดส์ ได้ร่วมกันเปิดขึ้น เพื่อให้ประชาชนรู้เท่าทันการระบาดของโรค การลงทุนด้านเอดส์และความเข้าใจในการดำเนินงาน หัวข้อการรู้ทันการระบาดของโรค จะนำเสนอข้อมูลการระบาดของโรคเอดส์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่พบว่ามียอดรวมผู้ป่วยติดเชื้ออยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย ลดต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มีเกือบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ราย โดยผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่มักเป็นชายที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับชาย และเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร หรือคิดเป็นร้อยละยี่สิบห้าของจำนวนผู้ป่วยผู้ติดเชื้อทั้งหมด ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตมีสูงถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ราย รวมไปถึงข้อมูลช่องทางของการรับและถ่ายทอดการติดเชื้อ แนวโน้มการระบาดของโรค และโอกาสเสี่ยง โดยเฉพาะในเด็กและเยาวชน การลงทุนด้านเอดส์ได้ใช้งบประมาณมากถึง แปดพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ในการกำหนดยุทธศาสตร์ป้องกัน โดยใช้งบจากภาครัฐมากที่สุด ส่วนการประเมินผลใช้งบแหล่งทุนจากกองทุนโลกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่ใช้งบประมาณในการดูแลรักษามากที่สุด สูงถึง เจ็ดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช้งบส่วนนี้เหลือเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และความเข้าใจในการดำเนินงานทั้ง เก้า ด้าน ที่ภาครัฐหวังลดจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งรายเก่ารายใหม่ในทุกเพศทุกวัย ให้ลดลงให้ได้ตามเป้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อมูลทั้งหมดกรมควบคุมโรคคาดหวังว่าจะเป็นตัวช่วยให้ประชาชนรู้เท่าทันโรคเอดส์ได้อย่างถูกต้อง อันนำไปสู่เป้าหมายลดเอดส์ให้เหลือศูนย์
อันนี้เป็นการดูว่าสถานการณ์เป็นไงแล้วประเทศไทยเราทำแล้วผลลัพธ์เป็นไงดีหรือไม่ดีขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ ในเรื่องเชิงนโยบายเชิงบริหารโครงการนะครับ
คือตอนนี้หลักๆก็เนื้อหาในในเว็บไซต์นี่ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เป็นบุคลาเป็นบุคลากรทำงานด้านเอดส์ซะส่วนใหญ่หรือเปล่า
คือคนที่สนใจนี่เข้ามาได้หมดเลยนะครับพี่น้องประชาชนจะมาดูว่าสถานการณ์เอดส์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วหรือเราอยู่จังหวัดนะฮะ จังหวัดเราเป็นยังไงบ้างสถานการณ์
ค่ะ
นะครับมีพบมากหรือพบน้อย
ค่ะ
นะครับทางวงการสาธารณสุขกับภาคีเครือข่ายทำงานแล้วดีขึ้นไหม
ค่ะ
นะครับแล้วใช้เงินงบประมาณไปเท่าไหร่ในแต่ละจังหวัดของพวกเรานะครับ
คือคือมันจะมีปรากฏขึ้นมาเป็นแผนที่เลยใช่ไหมคะกับผู้
เป็นแผนที่ประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงไหนที่สถานการณ์มากหรือน้อยนะครับเราก็สามารถแตะดูได้ว่าจังหวัดเราในสถานการณ์เป็นยังไงนะครับลงรายละเอียดอย่างนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสถานการณ์ผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเอดส์ในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน มีผู้ป่วย สามร้อยสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่สิบเอ็ด ราย และเพื่อให้การป้องกันประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น การเฝ้าระวังการติดเชื้อของตัวแทนกลุ่มต่างๆ รวมไปถึงวิธีการปรับการดำเนินงานของทุกภาคส่วน ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยให้ปัญหาโรคเอดส์ในสังคมไทยลดลง